ไม่สมควรมาโดนอะไรที่แบบเนี้ย ออยกะแล้วว่าสักวันมันต้องมี ออยกะแล้วว่าสักวันต้องมี น้องอะไม่ได้เล่นโซเชียลแต่ว่าบางทีเขาจะเล่นโทรศัพท์ยายเขาก็จะเห็นเขาจะดูลิเกที่หมามาเล่นอะไรอย่างเงี้ย <coughs> แล้วเขาก็จะเห็นแบบเห็นเพจเห็นหน้าเทดดี้ เขาเห็นนะทุกคน ออยอยู่บ้านออยอยู่บ้านของออยใช่ไหมแล้วพ่อกับแม่อยู่อีกหลังหนึ่งแม่โทรมา เห็นแล้วใช่ไหมอะไรเงี้ยเอออย่าไปใส่ใจนะลูก แม่ออยเล่นโทรศัพท์แม่ออยยังเห็นแล้วคิดว่าเวลาน้องไบโอมาจับโทรศัพท์น้องไบโอจะไม่เห็นหรอ คือเขาจะเสียใจตรงที่ว่า ครอบครัวออยอ่ะไม่ได้ลูกออยไม่ได้ขาดความอบอุ่นเลยนะเว้ย ตากับยายเป็นให้ทุกอย่าง แต่ไม่อยากให้ไปจี้ปมเขาไง อืม <coughs> หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะว่า ว่าอะไรเป็นอะไร อืม ฝากเอาไปลงด้วยนะ แล้วก็ถ้าเจอฝากด้วย ฝากทุกคนด้วยว่า ฝาก ฝากทุกคนด้วยว่า ออยไม่อนุญาต ออยพูดชัดเจนนะ ออยไม่อนุญาต ให้นำรูปคลิป ไปลง ทุกช่องทาง ไม่อนุญาตให้เอารูปเอาคลิปน้องไบโอไปลงทุกช่องทาง ถ้าใครลงไปแล้ว กรุณาไปลบย้อนหลังให้ด้วย อืม กรุณาไปลบให้ด้วย มันจะโยงไปซะทุกเรื่องไม่ได้อ่ะ อืม มันจะโยงไปซะทุกเรื่องไม่ได้ เราเข้าใจนะ เพราะว่าบางคนอาจจะรัก อาจจะถูกชะตาน้องไบโอน่ารักอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ขอให้มาชื่นชมที่หน้าบ้านฟ้าส่วนตัวของหนู เวลาหนูลงก็มากดใจมาคอมเมนต์เลยน้องน่ารักนะคะ นู่นนี่นะคะ ออยยินดีมากเลยค่ะ แต่ออยจะไม่โอเคเลย ถ้าดูดไปลงในช่องทางตัวเอง เพราะว่าอะไรรู้ปะคะ เพราะว่าพอเวลาคุณดูดแล้วไปลงช่องทางตัวเองปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่า ถ้าสมมติมีคอมเมนต์ที่แย่ๆเข้ามา หรือมีประเด็นแย่ๆเข้ามา คุณรับผิดชอบไม่ได้ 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 แถมยังไปเอาประเด็นจากช่องทางอื่นมาลงเงี้ย คุณรับผิดชอบในสิ่งที่คุณโพสต์ไม่ได้ คุณอย่าเอาไปลง อืม อย่าหวังแค่ยอดไลค์ยอดวิว อย่าหวังแค่ประเด็นดึงดราม่า ใช่ใช่ไม่สบาย อย่าหวังแค่ยอดไลค์ยอดวิวประเด็นดึงดราม่าขอร้องมันไม่ได้ดี ขอร้องเลย จะว่าออยเนี่ย เอาตรงป่ะ บ้านฟ้า ประเด็นเยอะนะ เกลียดออยไม่ชอบออยนู่นนี่นั่นอ่ะ เอาเลยเต็มที่เลย แต่อย่ามายุ่งกับเด็ก แต่อย่ามายุ่งกับเด็ก อย่างที่ออยบอกว่าถ้าประเด็นที่สองคือ คนที่เขารอโจมตีใช่ไหมว่า รอเลย ออยลงรูปลูกเมื่อไหร่นะ กูจะจุดประเด็นเลยว่าลูกแนทมัน อะไรอย่างเงี้ย ฝากฝากบอกถึง คนที่คิดประเด็นที่สองว่า อย่าใจหมาเอาเด็กเป็นเครื่องมือ แค่นั้นเอง อย่า อย่าจิตใจปีศาจเกินไป ลูกฉัน หน้าเหมือนฉันเป๊ะ ไม่ใช่ลูกใครจ้ะ อืม ลูกฉันอายุสิบขวบจ้ะ ฉันอยู่บ้านบารมี ฉันรู้จักลุงฟ้ามาหกปีจ้ะ แค่นี้น่าจะจบแล้วเนาะ ลูกฉันเอง ลูกฉันค่ะ หน้าเหมือนฉันขนาดนี้จะลูกใครจ๊ะ ขนาดพ่อแท้ๆมันหน้ามันยังไม่เหมือนเลย แล้วก็ตายห่าไปแล้วมั้งพ่อมันอ่ะ อืม ลูกฉันจ้ะ ฉันเลี้ยงมากับมือแม่ฉันเลี้ยงมากับมือ พ่อฉันเลี้ยงมากับมือจ้ะ ครอบครัวฉันมีสี่คนจ้ะ